นักข่าวพลเมืองวันนี้ไปติดตามความร่วมมือในการพัฒนาระบบอาหารปลอดภัยในโรงเรียนของสถาบันการศึกษาและเครือข่ายภาคประชาสังคมในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามค่ะติดตามกับนักข่าวพลเมืองคุณกฤษฎา กุลขัวค่ะ
องค์กรภาคประชาสังคม หน่วยงานสาธารณสุข โรงเรียน และผู้ประกอบการด้านอาหารปลอดภัยในจังหวัดมหาสารคาม ได้ร่วมพูดคุยในเวทีสมัชชา พัฒนาระบบอาหารปลอดภัยในจังหวัดมหาสารคาม หลังพบว่าเด็กในจังหวัดมีปัญหาด้านพัฒนาการเรียนรู้
และระบบอาหารส่วนใหญ่ของสังคม เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่รู้แหล่งที่มา ไม่รู้ว่ามันปลอดภัยหรือเปล่า แล้วก็ระบบอาหารที่อยู่ในโรงเรียนก็เหมือนกันที่เด็กรับประทานในตอนอาหารกลางวันเนี่ยหัวละยี่สิบบาทเนี่ยก็อยู่ในภาวะเดียวกัน หมายความว่ามีความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลากับการที่จะบริโภคอาหาร ตามตาม เมนูของอาหารที่โรงเรียนจัดให้ เพราะนั้นเนี่ย อาหารที่ไม่ปลอดภัยมันก็ส่งผลต่อ การเรียนการสอนหรือพฤติกรรมของเด็กหรือโภชนาการของเด็ก เช่นเมืองสารคามเนี่ย เด็กมีภาวะการเจริญเติบโตทางสมองเรียกว่าไอระดับ ไอ คิว เนี่ยอยู่ระดับ หก หกอันดับสุดท้ายของประเทศ
ในเวทีการพูดคุยจะมีการช่วยกันมองปัญหา วิเคราะห์สถานการณ์ และหาแนวทางแก้ไข ยังมีโรงเรียนในเครือข่ายที่เริ่มจัดการสร้างระบบอาหารปลอดภัยในโรงเรียน ปลูกผักกินเอง นำเข้าอาหารอินทรีย์ และนำผลการดำเนินงานมาร่วมจัดนิทรรศการแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ทำไมเราต้องปลูกผักในโรงเรียนครับเล่าให้ฟังหน่อย
เพราะว่าเราจะได้มาเอาเอามาประกอบอาหารกลางวันของเราค่ะ
อ๋อทำไมเราไม่เลือกซื้อเลือกใช้ผักที่ตลาดทำไมเราต้องปลูกเองอ่ะ
เอ่อ
เพราะว่าซื้อที่ตลาดบางครั้งก็มีสารเคมีตกค้างด้วยค่ะ
แบ่งพื้นที่แปลงด้วยใช้อิฐบล็อกค่ะ ยี่สิบห้า แปลง หารเด็กแล้วถูกแปลงละ สองถึงสาม คน ให้พี่ดูแลน้องปลูกผักด้วยกัน ยี่สิบ บาทต่อหัวนี่อาหารผอเพียงพอ สองเมนูมีไข่ทุกวัน บวกผลไม้หนึ่งอย่าง ไม่ใช่อุปสรรค บางทีเรามีไข่ไก่เราไปเสริมด้วยซ้ำ
คณะทำงานในจังหวัดมหาสารคาม ได้รวบรวมเครือข่าย ขับเคลื่อนประเด็นโภชนาการอาหารของเด็กมากว่าหนึ่งปี ได้มีการสนับสนุนเพื่อสร้างระบบอาหารที่ปลอดภัยในโรงเรียน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในพื้นที่ เก้า อำเภอ ยี่สิบสาม ตำบล เวทีการพูดคุยครั้งนี้ เป็นการมองอนาคตร่วมกัน เพื่อให้เครือข่ายพัฒนาระบบอาหารปลอดภัยในโรงเรียนต่อไป
ภาคีที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ผู้ปกครอง ตั้งแต่ชุมชน เกษตรกรผู้ทำการผลิตที่ปลอดภัย องค์กรหรือหน่วยงานที่ทำเรื่องนี้เนี่ย ขาดการมีส่วนร่วมระหว่างกัน ทุกคนหลายองค์กรที่ทำเรื่องนี้เยอะมาก แต่ว่า ไม่ได้มีพลังกับการขับเคลื่อนเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อเสนอของเราคือว่าเสนอให้มีการบูรณาการกัน ให้มีการทำงานร่วมกันนะครับ เพื่อที่จะขับเคลื่อนเรื่องอาหารปลอดภัยในโรงเรียนให้ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น
เครือข่ายคณะทำงานยังได้มีการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน คือรวบรวมองค์ความรู้ การจัดการระบบอาหารในโรงเรียน พร้อมขยายผลไปสู่โรงเรียนอื่นๆทั่วจังหวัดมหาสารคาม และจะผลักดันเรื่องนี้เป็นนโยบายของจังหวัดต่อไป กฤษฎา กุลขัว นักข่าวพลเมือง รายงาน